إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และออกห่าง จากทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะเท้าความในคราวก่อนในคุตบะห์ก่อน เราก็ได้พูดถึง ความสำคัญหรือสิทธิหนึ่ง ของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือการมอบความรักให้แก่พวกเขา ถือเป็นแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะนำเรียน สิทธิที่สองนั่นก็คือการเชื่อว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่มีความประเสริฐ เป็นผู้ที่มีความยุติธรรม และเป็นกลุ่มชนหรือประชาชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดสรร ให้อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นกลุ่มชนรุ่นแรก ที่พวกเขามีความสมบูรณ์มากที่สุด และใกล้เคียงที่สุด กับสัจธรรมและความถูกต้อง เมื่อเรารู้เช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลายบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้น ใคร่ควรและศึกษาความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ไม่ว่าจะเป็นวิถีทางของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและเดือนชะบาน ล้วนแล้วทั้งหมด หนีไม่พ้น ผู้ที่อยู่ร่วม และเป็นประจักษ์พยาน การกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเราศึกษาบทบัญญัติหนึ่ง เราจะต้องย้อนกลับไปดูเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เพราะเหล่าบรรดาซอฮาบะห์คือ สานุศิษย์ลูกศิษย์ ที่รับความรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นไม่แปลกใจ ที่แนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มีมติเอกฉันท์ว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์คือกลุ่มชนที่ประเสริฐที่สุด เพราะในอัลกุรอาน ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึงเหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธายาอายุฮัลลซีนะอามานูโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือจุดยืนที่มีความสำคัญที่สุด เพราะจุดยืนเหล่านี้มันเหมือนกับมีโรคหนึ่ง ที่จะมา กะแนะกะแหน หรือมาแทรกแซง ให้เรานั้นตกอยู่ในการมองในแง่ลบต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าอิด อัจมานอุลามะอันนะซอฮาบะตันมุคตารค็อยรุตอวาอิฟินอินซานี ท่านได้กล่าวว่าเหล่าบรรดาซะลาฟในอดีตเหล่าบรรดานักวิชาการในอดีตมีมติเอกฉันท์กัน ว่าสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดเลือกท่านนบี ถือเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่สุด นี่คือจุดเด่นหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และหลักฐานมากมายที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะมาตอกย้ำ ว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่ดีเลิศที่สุดเมื่อเรารู้เช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งที่เรานั้น จะกระทำสิ่งที่เรานั้นจะศึกษา ความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ แต่ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะนำเรียนหะดีษหรือหลักฐานหนึ่ง ที่บ่งบอกให้เรานั้นมีวัคซีน ในการที่ยืนยัน ว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์คือบรรดาผู้ที่ประเสริฐที่สุด โองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุตเตาบะห์โองการที่หนึ่งร้อยอัลลอฮฺได้กล่าวว่าวัสซาบิกูนันอาวาลูนมินัลมุฮาจิรินวัลอันซอรวัลลซีนะตะบะอูฮุมบิอิห์ซานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันวะอัดดะละฮุมญันนาตินตัจรีตะฮตะฮันอันฮารคอลิดีนฟีฮาอะบะดะซาลิกัลฟาวซุนอะซีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าบรรดาผู้ที่มาก่อน ในชนรุ่นแรกไม่ว่าบรรดาผู้ที่อพยพจากเมืองมักกะฮ์ สู่เมืองมะดีนะห์และบรรดาผู้ที่อุ้มชูบรรดาผู้ที่ช่วยเหลือบรรดาผู้ที่อพยพและบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ด้วยดีหมายถึงว่าใครที่เจริญรอยตามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เขาก็จะเป็นผู้ที่มีความประเสริฐเช่นเดียวกันรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยแก่พวกเขาและพวกเขาพอพระทัยแด่อัลลอฮ์ วะอัดดะละฮุมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมให้แก่พวกเขา นั่นก็คือสวนสวรรค์อันมากมาย โดยที่แม่น้ำต่างๆไหลผ่านเบื้องล่างของมันพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลและนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราบอกว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์หลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมสวนสวรรค์ให้กับใคร นี่คือคำถามหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพื่อที่จะเป็นวัคซีนสำหรับเราและลูกของเราและคนที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเพื่อที่จะให้รู้ถึงความสำคัญของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำแนวทาง จุดยึดเหนี่ยว ที่ถูกต้องเพราะใครหลุดจากสิ่งเหล่านี้ ไม่กล้าที่จะรับประกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและมีโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความทุ่มเทของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นโองการสุดท้ายที่อยู่ในซูเราะตุลอันฟาลทั้งหมด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอินนัลลซีนะอามานูวะฮาจารูวะญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมฟีซะบีลิลลาห์วัลลซีนะอาวะวะนะศะรูอูลาอิกะบะดุฮุมเอาลียา และแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเขาได้อพยพหมายถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่มักกะห์ สู่เมืองมะดีนะห์ในการอพยพของพวกเขาพวกเขากล้าที่จะทุ่มเทคิดดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วะจาฮะดูและพวกเขาได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยกับทรัพย์สินของพวกเขาตัวของพวกเขาในหนทางของอัลลอฮ์และบรรดาผู้ที่อุ้มชู ให้สถานที่พักกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นมิตรซึ่งกันและกันและเราได้กล่าวว่าวัลลซีนะอามานูวะฮาจารูวะจาฮะดูฟีซะบีลิลลาห์วัลลซีนะอาวะวะนะศะรูอูลาอิกะฮุมุลมุอ์มินูนะฮักกอละฮุมมัฆฟิเราะตุวะริซกุนกะรีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวตอกย้ำแก่เหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธานั่นก็คือบรรดาผู้ที่อพยพบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี บรรดาผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์และบรรดาผู้ที่อุ้มชูช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ พวกเขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงและพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษ และได้รับเกียรติอันมากมายนั่นก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือส่วนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลซีนะมะอะฮู และบรรดาผู้ที่อยู่พร้อมกับท่านนั่นก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาชิดดาอุอะลัลกุฟฟาร์รุฮะมาอุบัยนะฮุมพวกเขาเหล่านั้นมีความเข้มแข็ง มีความแข็งกร้าวต่อเหล่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบรรดาผู้ที่ประกาศตนเป็นศัตรู กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นผู้ที่มีความเมตตาสำหรับพวกเขาเอง ตะรอฮุมรุกกะสุจญะดะยะบตะกูนะฟัฎลัมมินัลลอฮิวะริฎวานะ ท่านจะเห็นว่าพวกเขามีคุณลักษณะนั่นก็คือ สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์เป็นผู้ที่รูกัวเป็นผู้ที่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแสวงหาความกรุณาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความพอใจ ซีมาฮุมฟีฮุจูฮิมินอาซาริสสุญูด สัญลักษณ์ของพวกเขาเครื่องหมายของพวกเขานั่นก็คือใบหน้าของพวกเขามีร่องรอยแห่งการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงอยู่กับการอิบาดะห์อยู่กับสิ่งที่ดีงาม ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีมาน อัลลอฮ์ได้กล่าวอีกว่าซาลิกะมะซาลุฮุมฟิตเตารอฮ์วะมะซาลุฮุมฟิลอินญีล คุณลักษณะของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถูกจารึกอยู่ในคัมภีร์อัตเตารอฮ์และก็คัมภีร์อันอินญีลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานกะซะรอินอัครจชะตอะฮูฟะอาซะรฮูฟัสตัฆละซะฟัสตะวะอะลาซูกิฮ์ แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงคุณลักษณะของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั่นก็คือพวกเขาเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ชั้นดี เมื่อเวลาปลูก มันขึ้นด้วยกับลำต้นของมันที่สง่างามและคงทน ยุจิบุซุรออะลิยะกีซอบิฮิมุลกุฟฟาร์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร เสมือนกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เป็นเมล็ดพืชชั้นดี เมื่อเวลาใครเห็นต่างที่จะตกใจถึงความสง่างาม ถึงความยิ่งใหญ่ ของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเพื่อที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เป็นผู้ที่ต่อสู้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีประคบประงมท่านนบีสอนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เพื่อที่จะให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เป็นหนึ่งเหมือนกับนักรบเป็นตัวแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตมินฮุมมัฆฟิเราะตะวะอัจรันอะซีมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญากับเหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาและบรรดาผู้ที่ประพฤติดี ว่าพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษและได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่นี่คือตัวอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่บ่งบอกถึงหลักฐานการยืนยันว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นเป็นผู้ที่มีความประเสริฐยิ่งและเป็นผู้ที่ใกล้เคียงและมีความยุติธรรมและเป็นผู้ที่ใกล้ชิด ความถูกต้องมากที่สุดดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าค็อยรุนนาสกอรนีซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมประชาชาติที่ดีเลิศที่สุดนั่นก็คือในยุคของฉันและถัดจากนั้นบรรดาผู้ที่เป็นลูกศิษย์ของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอัตบะอุตตาบีอีนบรรดาผู้ที่ติดตามเหล่าบรรดาผู้ที่ติดตามสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสามร้อยปีแรกหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าเมื่อ ยุคหนึ่งได้จากไป ยุคหลังจากนั้นก็จะมีความชั่วมากกว่ายุคแรกหมายถึงว่าคนในยุคแรกจะประเสริฐกว่าและค่อยถัดไปถัดไปจนกระทั่งไม่มีใครหลงเหลือพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือจุดยืนของเราที่เรานั้นจะต้องยึดให้มั่นกับแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะฟะอะนีวะอียากุมมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม